ถ้าตรงนี้ตรงนี้ถ้าทำประตูน้ำ
พุทธเจ้าค่ะ
นี่ ก็หนุนน้ำเข้าตรงนี้นะ
ได้
ถึงหน้าหน้าหน้าน้ำก็ปล่อยไป ถ้าหน้าน้ำหน้าน้ำขึ้นสูงใช่ไหม
น้ำน้ำท่วมน้ำท่วมด้วย
น้ำท่วมขึ้นมา แต่ว่าไอ้อันนี้ปิดตรงนี้ สำหรับให้ หนุนเข้านี้ จุดประสงค์ของโครงการก็คือ หนุนน้ำเข้ามานี่ แล้วก็ทำทำคลอง ตามตามร่องเดิม ทำคลองตามร่องนี้ ลงนี้เก็บน้ำที่ เก็บน้ำมานี่ เก็บน้ำที่นี่ เก็บน้ำที่นี่ อันนี้ลงนี่ เก็บน้ำนี่ นี่โครงการอย่างที่ว่าเมื่อวันศุกร์นี้
พุทธเจ้าค่ะ
นี่ถ้า เอาน้ำจากที่นี่ซึ่งมีน้ำตลอดเวลา สามารถที่จะแบ่งน้ำมา มาให้ ตรงนี้เป็น ที่เก็บน้ำได้
พุทธเจ้าค่ะ
ถ้าถ้าอันนี้ทำได้ สามารถที่จะทำโครงการ หมื่นหมื่นกว่าไร่